การเข้าถึงข่าวสารได้ง่ายมากขึ้น แต่ข้อมูลที่ได้รับนั้นมีทั้งจริงและเท็จ ซึ่งอาจจะทำให้คนเข้าใจผิด และบอกต่อไปเรื่อยๆ และเชื่อในคำโฆษณาสินค้าเกินจริง จนได้รับความเสียหาย แต่ไม่รู้จะทำอย่างไรดี
สคบสิ
อะไรนะ ส ค บ ส ค บ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ สคบ คืออะไร
ไหน ใครไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการซื้อสินค้าและบริการ พี่ปกป้องมาช่วยแล้ว บางคนอาจจะไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์ไหนที่พี่ปกป้องช่วยได้ ถ้าอย่างนั้นเรามาทำความรู้จักสคบกันครับ น้องๆตามมาได้เลย สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือเรียกสั้นๆว่าสคบ มีหน้าที่ดังนี้ 1. ให้ความรู้และข้อมูลเรื่องสิทธิของผู้บริโภค 2. รับเรื่องราวร้องทุกข์และดำเนินคดีแทนผู้บริโภคที่ได้รับความเดือดร้อน 3. จดทะเบียนผู้ประกอบธุรกิจขายตรงและตลาดแบบตรง 4. ดูแลสอดส่องและตรวจสอบผู้ประกอบการ เข้าไปที่เว็บไซต์ ocpb.go.th พี่ปกป้องพร้อมปกป้องสิทธิ์ สคบ มีบริการเพื่อความสะดวกของผู้บริโภคมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้และข้อมูลเรื่องสิทธิ์ของผู้บริโภคในด้านต่างๆ รับเรื่องราวร้องทุกข์ และดำเนินคดีแทนผู้บริโภคที่ได้รับความเดือดร้อน รวมถึงสถิติข้อมูลเกี่ยวกับการร้องทุกข์ ยื่นขอจดทะเบียนขายตรงและตลาดแบบตรง และมีเมนูตรวจสอบผู้ประกอบธุรกิจที่ถูกดำเนินคดี และบริการไกล่เกลี่ยออนไลน์ได้ หากยังมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อคุยรายละเอียดได้ที่แอปพลิเคชัน OCPB Connect ได้เลยนะครับ แต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดกันนะครับ สคบรับร้องเรียนเฉพาะกรณีผู้บริโภคร้องเรียนต่อธุรกิจเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถร้องเรียนระหว่างธุรกิจต่อธุรกิจได้ รวมถึงไม่สามารถรับเรื่องร้องทุกข์ที่อยู่ในชั้นศาลหรือคดีความสิ้นสุดแล้ว อยากรู้สาระดีๆ เกี่ยวกับการบริโภค แค่คลิกที่เว็บไซต์ OCPB แอปพลิเคชัน OCPB Connect และ Facebook Fanpage ได้เลยนะครับ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามพี่ปกป้องได้ทุกช่องทางของสคบนะครับ หรือโทรที่เบอร์นี้เลยครับ สายด่วนสคบ 1166